น้องๆค่ะ
พูดถึงคอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ
ครั้งที่ 10แล้วใช่ไหมคะ
เราเป็นครั้งที่ 4 แต่เราทำมา 10 ปีแล้วค่ะต่อเนื่องกันค่ะ ความตั้งใจก็คือ อย่างที่เห็นพี่ๆน้องๆข้างหน้าเนี่ยค่ะข้างหลังเราเนี่ยค่ะนั่นคือต้องการส่งแรงบันดาลใจนะคะคือยิ่งสภาวะที่เราเจอในช่วงนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงมากมายครูคิดว่าคำว่ากำลังใจสำคัญมากๆวันนี้รวมตัวกันเป็นแบบเวลาสั้นค่ะแบบ3 อาทิตย์เราก็ produce คอนเสิร์ตนี้เราก็จะได้เห็นพี่ๆน้องๆที่เขาเรียกว่าอะไรคะ เวลามีงานที่ส่งกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน อยากให้ทุกคนลุกขึ้นมาตั้งสติเข้มแข็งหรือว่าเชื่อว่า ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นได้ด้วยพวกเราเชื่อว่าไม่มีข้อจำกัดใดๆในการที่ทำให้มันเกิด สิ่งดีๆค่ะใช่ค่ะมูลนิธิสี่มูลนิธิค่ะจริงๆต้องบอกว่าเราค่อนข้างสนิทมากๆกับมหาไถ่นะคะมหาไถ่นี่เขามีเสียงสวรรค์ครูเดียนี่เขาก็ อะไรครับ ปลุกปั้นกันมาตั้งแต่ครั้งแรก 2015 แล้วกันนะคะเด็กๆเหล่านี้มีพรสวรรค์เรื่องของการร้องเพลงมากๆแล้วก็รูปแบบที่เราทำเราก็จะสร้างสรรค์คือเอาสิ่งที่คิดว่ามันจะไม่น่าจะเกิดขึ้นได้มาทำให้คนเห็นว่าจริงๆขีดจำกัดของร่างกายไม่มีผลกับความสามารถของเด็กๆเหล่านี้อันนี้มหาไถ่นี่คือตัวเต็งหนึ่งของเราที่เราเลือกอยู่แล้วคัดสรรตามมาด้วยโรงเรียนคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะคะก็ลักษณะเดียวกันก็คือว่า เราเป็นคนทำงานด้านดนตรีอะค่ะเราเห็นคนที่มาสอนดนตรีแล้วยังต้องการการสนับสนุนก็เลือกเป็นที่2อันที่3ก็คือ ชุมชนพัฒนาของคลองเตยคือเรามีโอกาสทำโปรเจกต์พัฒนาเด็กๆนะคะกับยูนิเซฟกับ มูลนิธิเด็กนะคะมูลนิธิสติหลายๆครั้งเราเลยรู้ว่าปัญหาของการศึกษายังเป็นปัญหาอยู่ที่เราควรจะเอาเด็กเหล่านี้กลับเข้ามาอยู่ในการศึกษาในระบบพัฒนาไม่ใช่แค่เรื่องของ skill แต่เป็นเรื่องของ mindset และโอกาสส่วนที่3เป็นเรื่องเด็กพิเศษค่ะเด็กพิเศษที่ยังต้องการดนตรีmovement ไปพัฒนาการเรื่องกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็เรื่องอารมณ์ต่างๆก็จะเป็นกลุ่มเด็กพิเศษของสมุทรปราการซึ่งคราวนี้ก็ต้องกล่าวคือยืนยันว่าพี่ตู่นันทิดาก็เป็น ประธานจัดงานที่ พยายามหาแรงสนับสนุนจากสถานที่ก็คืออักษราเธียเตอร์แห่งนี้นะคะก็เลยทำให้เกิดงานครั้งนี้ภายในระยะเวลาแค่3 อาทิตย์เราก็จะเห็นพี่ๆน้องๆที่จริงๆคิวแน่นมากๆที่อยู่ข้างหลัง ก็ยืนรวมตัวกันพร้อมจะสนับสนุนนะคะ ในงานเหล่านี้ค่ะ ปกติเราทำงานในเชิงของ การมอบรายได้เนี่ย 100% เพราะเราคิดว่าในส่วนของคนทำงานหลังบ้านเนี่ยค่ะเราก็เอาตัวเข้ามาอยู่แล้วแล้วก็ สร้างสรรค์ไม่ว่าจะ production นั้นสิ่งที่อยากมอบก็คืออยากให้มอบจาก ผู้ชมสู่เด็กๆเหล่านี้อย่าง 100% ค่ะพี่มิ้นนะคะจริงๆไม่มีคิวนะคะ ไม่มีคิวเลยอยู่พัทยานะคะพี่มิ้นคะก็กดไปพี่จันก็เคลียร์คิวจริงๆหนึ่งวันนี้ไม่ว่างค่ะได้แค่ครึ่งชั่วโมงก็เดี๋ยวจะต้องวิ่งกลับไปซ้อมน้องๆ Yes and This พี่น้องจ๋าน้องพลีนโอปอนะคะคุยพี่นิดนึงค่ะน้องอัพเนี่ยจริงๆตอนแรกก็คือได้แล้วแต่ว่าติดงานที่อเมริกาก็เลยไม่ได้มาน้องปานนี่คือโอเขาแบบ โอเขาไปจีบมาเลยค่ะ ปานบอกไม่ต้องจีบมาอยู่แล้วแน่ๆน้องพรีนก็คืออยู่ตรงนี้เมทัลจันจินะคะพี่หวายนะคะน้องปอนี่อยู่ตรงนี้เลยพี่เดียนะคะครูแอนนะคะก็คือช่วยสนับสนุนเด็กๆมาตลอดเวลาในการทำงานค่ะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันปีนี้เป็นปีแรกนะคะที่ได้มีโอกาสมาร่วมบุญคือจริงๆถ้าพูดถึงเรื่องของบุญเนี่ยมิ้นคิดว่าพี่รู้สึกว่าพี่อยากจะสนับสนุนทุกงานบุญและพอรู้ว่าจากคุณอู๋ว่าที่มันเป็นการทำบุญสำหรับเด็กๆเราก็คิดว่าเราก็ต้องให้การสนับสนุนสิ่งเล็กๆให้กลายเป็นพลังที่ใหญ่ให้กับ
ก็ยินดีมากๆครับ จริงๆก็มาตั้งแต่ปีแรกกับพี่อู๋ครับ
ปีแรก
ก็ได้เห็นพัฒนาการของ production ต่างๆนะครับ ก็ทุกๆปีก็ พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็ทำให้น้องๆได้มีความสุขมากที่ได้แสดงออกกัน แล้วก็ได้เจอ community กันนะฮะคิดดูว่าเป็นเด็กที่ อาจจะหาโอกาสได้แสดงไม่มากนักแต่ได้ขึ้นเวทีกับศิลปินมากมายครับแล้วก็ศิลปินทุกคนก็มาด้วยใจกันดังนั้นมันก็จะสร้างแบบความทรงจำที่ดีให้กับน้องครับ แล้วก็น้องก็น่าจะได้เติบโตไป ดีขึ้นเรื่อยๆครับผมวันนี้ผมก็พาน้องๆศิลปินมาด้วยพามาพูดมาด้วยโอซีตรงนี้นะครับ
ครับสวัสดีครับ
โอซิอุส จะคุยนิดนึงนี่สายตรงนี่สาย
ได้ครับ
ได้
ตรง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตรงนะคะ ศิษย์เก่ามหาไทย
เอ้ยผมโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพใช่
อ๋อโอเคกรุงเท
ใช่ครับ
พค่ะ ก็พูดถึงความรู้สึกเป็นตัวแทนเนาะเป็นตัวแทนของน้องๆที่เป็นกลุ่มของทางสายตาพิการทางสายตานะคะก็จะเป็นศิลปินระดับ
ได้ครับ ได้ครับ
ชั้นแนวหน้าเลยทีเดียว
โอ้นิดนิดหน่อยครับ
เป็นเด็กปั้นของพี่หนึ่งค่ะ
เขาปั้นตัวเองครับ
<laughs> ใช่ครับ
แล้ววันเด็ก
โตด้วยตัวเองนะครับ
พูดอะไรนิดนึงนะคะอย่าเขินนะคะ
ครับผม ได้ครับ
ตอนนี้มีแค่ไมค์100 ตัว
อ๋อ
โอเค ได้เลย
ก็ สวัสดีทุกท่านนะครับก็ถือว่าเป็นเกียรติสำหรับ ผมแล้วก็น้องๆทุกคนที่ยังอาจจะขาดโอกาสขาดเวทีที่จะมาแสดงออกถึงความเป็นตัวเองหรือว่าความสามารถที่แต่ละคนผมเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ตรงนี้มีความสามารถแน่นอนและน้องๆทุกคนที่ อาจจะยังไม่มีเวทีอาจจะยังไม่มีแสงที่ส่องไปถึงเขาก็ถือว่าขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่แบบว่า สร้างโอกาสนี้ให้กับน้องๆทุกคนใช่ในจังหวะที่ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องการแรงบันดาลใจ ผมอาจจะเป็นหนึ่งเล็กๆหนึ่งส่วนที่อาจจะทำให้คนที่สามารถมีความสามารถแล้วก็มีความฝันกล้าออกมาทำสิ่งที่ตัวเองรักได้อย่างภาคภูมิใจครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สายตรง
ปานล่ะคะ
ค่ะฮะ
ปานอยากรู้สึกไงบ้างที่เป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้งานเนี้ย สมเสร็จทำให้อะไร สวยงาม
ค่ะ ก็คือพอเราเป็นงานบุญขอบคุณที่นึกถึงนี้ดีกว่า <laughs> ขอบคุณที่นึกถึงนะคะ ก็จริงๆแล้วพี่ก็คิดว่า โลกนี้มันก็มีแค่ให้กับรับกับเฉยๆ เราก็ต้องเลือกว่าเราจะอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยแต่ซึ่งจริงเราอยู่ทุกอย่างแหละแต่ณ moment เนี้ยเราอาจจะอยู่ในเราพวกเราอาจจะรู้สึกว่าเราให้นะ แต่จริงๆแล้วเราก็ได้รับจากน้องๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนนะปันว่ามันก็คงจะมีมวลพลังงานดีๆอะค่ะ แล้วโลกวันเนี้ยเรามันอยู่คนเดียวไม่ได้เนาะ แล้วมันก็ต้องการพลังงานดีๆแบบเนี้ยด้วยการให้มันมีประจุบวกเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ต้องบอกว่าเป็นการสร้างพลังงานบวก มันอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่มากนะ แต่ว่ามันต้องเริ่มจากใครสักคนจุดไม้ขีดแบบนี้แหละ เพราะบางก็เชื่อว่าไม้ขีดก้านเดียวก็เผาป่าได้แล้วกันเนาะอ่ะวันนี้พวกเราก็เป็นไม้ขีดนะ
โออยากเสริมอะไรไหมคะ
ครับ ไม่อยากเสริมไม่อยากให้พี่ปานจบแบบนี้แหละครับสวยแล้ว
ขอบใจมากนะ
จันจีละ
จันจี
จบดีแล้ว
จบดีแล้วค่ะ
ซะหน่อยซะหน่อย
ก็โอ๊ยปิดพุงค่ะก็ยินดีมากๆค่ะหนูเกิดจากดีแดนเนอะก็พี่โอเอ้ยพี่อูพี่โอ
ได้ได้ได้
พี่โออยากให้มาช่วยงานแล้วก็แบบมาร่วมทำบุญจริงๆก็ยินดีมากๆเลยกับเมทันด้วยค่ะ เพื่อนมาเร็วมาเร็วเมทัน
ค่ะ
ก็โตมาด้วยกันเนอะ
ใช่ค่ะ
พอมีโอกาสได้ร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ ก็ยินดีมากๆเลยค่ะ ตัวหนูเหรอคะก็เราโตมาด้วยการเต้นนะคะเราก็จะเต้น <laughs> กับเด็กๆค่ะ
เมทันล่ะคะ
ของหนูเป็นเพลงที่เราลองทดลองตัวเองแบบ experiment ตัวเองมาแล้วก็เหมือนเป็นตัวอย่างให้น้องๆด้วยว่าการเป็นศิลปินมันอาจจะไม่ได้มีแค่แบบที่เราเห็นอะไรเงี้ยค่ะมันมีศิลปินหลายๆแบบที่น้องๆยังเป็นได้อะไรเงี้ยแล้วก็วันนี้จริงๆหนูอยากบอกว่า หนูมาสนับสนุนให้กำลังใจครูอู๋ของเราด้วย
เหมือนกันค่ะ
เพราะว่าอาชีพครูคือสำคัญมากๆสำหรับน้องๆก็อยากให้ครูอู๋แบบมีพลังทำแบบนี้ไปเรื่อยๆพวกเราเป็นกำลังใจให้ครูค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
Yes indeed Yes indeed มาเลยมาเลย หลายเจนมาเลยเข้ามาเลยค่ะ มีแค่มีไมค์100 ตัวแค่นั้นเองมาเลยพอส
ก็วันนี้ดีใจมากๆที่ครูอู๋ชวนพวกเรามาด้วย แล้วก็เหมือนเราก็เป็นเด็กที่ได้รับโอกาสมาจากทุกๆคนเหมือนกัน
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าดีใจที่วันนี้น้องๆมีเวทีให้แบบได้มาโชว์ แล้วก็มีไฟมีแสงสีเสียงอะไรพวกนี้ รู้สึกว่าเราก็ดีใจค่ะที่ได้ขึ้นโชว์กับทุกๆคน
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆเลยนะเป็นตัวแทน น้องพอช เสริมไหมคะ
ก็นะครับ เกี่ยวกับเรื่องความฝันทุกคนทุกคนแบบมีความฝันได้ แต่ว่าร่างกายอาจจะไม่พร้อมผมมองว่ามันไม่ใช่ข้อจำกัดใช่ แค่เราได้เริ่มทำผมว่ามันก็แบบชนะใจตัวเองแหละมากๆแล้วครับใช่
อืม
แล้วโอกาสหลายๆอย่างมันจะตามเรามาเอง
ได้ขอบคุณมากๆเลยพอชแพนเค้กค่ะ จริงๆน้องกี้น้องปานสรุปไว้ได้ดีนะคะ ก็รับให้แล้วเฉยๆแล้ววันนี้เราก็มารวมกันประจุ บวกนะคะพลังงานบวกเพราะว่าจริงๆครูคิดว่าเป็นความฝันนะพอเราโตขึ้นเรามีกำลัง สิ่งที่ยิ่งใหญ่ ที่สุดสำหรับ การเป็นมนุษย์ก็คือ
ดีแล้วทำถูกแล้ว เป็นแม่ด้วย
อึ๊บก็คือการให้ค่ะ แต่วันนี้มันไม่ได้มาคนเดียว มันได้รับความรักมาด้วย อึ๊บ <laughs> ข้างหลังคือความรักของครูอู๋ค่ะที่มาช่วยกัน งาน3 อาทิตย์นะยาก นะคะ <laughs> ไปดูนะคะจะไปดูไปส่งความสุขก็ ข้างในมันตอนนี้มันเป็นเขาเรียกว่า happy tear ค่ะ happy tear ที่ได้เห็นพี่ๆน้องๆ ที่มาเนี่ยเข้ามาด้วย จุดมุ่งหมายเดียวกันคือการให้แล้วก็ จริงๆ3 อาทิตย์สำหรับเรามันโหดอะค่ะมันทำงานเป็นนาทีแล้วพอมาเห็นวันนี้คือ ไม่คิดมันจะเกิดได้ ยิ่งใหญ่แล้วก็งดงามนะคะนี่ยังไม่ได้เริ่มแต่ก็รู้สึกได้เลยว่าเดี๋ยวคนดูจะได้รับ แรงบันดาลใจ ขอบคุณมากๆค่ะ <laughs>